เป็นซองลับเฉพาะตีค่ะพ่อ
อืม
สามงวดนะเปิดมาเนี่ยเขา
เขาวัดสงวดพ่อเสียดายนี่
ค่ะ
เอ้ยสิถือ
เข้ามาสามงวดติดแม่นบ่พ่อ
งาน
ตั้งแต่ตอนเอามาเปิดตอนนั้น
อ่าอ่าตอนที่แรกๆน่ะสามงวดแรกนี่
ติดเลย
ยึดเบิด
แมนความพอเด้
แต่ว่างวดสี่งวดหามานี่ ขาดเทละแต้มหรือขึ้นเทละแต้มอยู่นี่นะมันสูสีอยู่ความฝันเฮาก็เขาในเลข อันนี้ก็คือที่ที่นั่งหนักไปจังหน่อยมันก็สิ
อ๋อ
มั่นใจเลยบ่ครับ
อ่า
จ้า
มันใจเลขของเฮานำมันนะ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะ แอดกะเดินทางมาอยู่ที่หน้าของคุณพ่อกังวาลเพชรนะคะหวยซ่องเนาะค่ะท่านผู้ชมพ่อเพิ่นได้ตัวเลขนะคะมาเนาะค่ะกะเข้าหลายงวดติดนะคะกับสามสี่งวดเนาะค่ะจังค่อยจะบ่เข้างวดหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมากับเจ็ดสามเนาะค่ะแต่ว่าทางทีมงานบ่ได้มาทายถ้ำนะคะเพราะว่าทีมงานไปทางอีสานใต้อยู่เนาะค่ะกลับมากับเออวันที่สิบหกนะคะ มาตามคุณพ่อประท่านกันนาเสียดายก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกนะคะ ผ่านมาแล้วเนาะค่ะกับบ่เป็นหยังเอาไม่นะคะงวดวันที่1เมษายน2566พ่อกังวาลเพชรเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดนะคะหวยซ่องเพิ่นจะได้มาตัวใดกลับมาไปฟังไปเบิ่งน้ำกันนะคะ
เจละโต
เนาะข่าวตัวเดียวเนาะพอเนาะ
อืม
เอาเดียว
เป็นซองลับเฉพาะตีค่ะพ่อ
อืม
สามงวดนะเปิดมาเนี่ยเขา
เขาวัดสงวดแต่ว่าต่อมา
มาผ่าน
มันสิขาดอยู่แต้มหนึ่งนึกขึ้นไปแต้มหนึ่งนี่นะอยู่นี่แต่ว่าพ่อเสียดายนี่
ค่ะ
เอ้ยสิถือ
ว่าถ้าจะให้งวดนี้บ่พ่อ
<laughs> จังว่า
พ่อเสียดายนี่ติพ่อ
สำหรับแนวทางของคุณพ่อเนาะสามงวดที่ผ่านมานะคะตัวเลขมันกับเขาอยู่นะคะ
พ่อ พ่อเสียดายเอาเท่าไรกับพ่อจะถุย เฮ้ยว่าตลอด
แต่ว่างวดนี้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่คือบ่ได้เอาเนาะพ่อเนาะ
อ่า แม่นบ่ได้เอาอืม
แต่ว่า
ที่งวดก่อนน่ะก็ได้หาคักหาใจ หาตัวหาได้เนาะงวดนั้นอันนั้น
จ้าพ่อ
ว่าบ่ได้
อืม
อืม
หานักข่าวมาหลายสำนักเด้อมานี่
อ่า
ให้เขาเด้อให้เขาเด้อ
<laughs>
แต่ก่อนขันเขา
อ่า
FC กะ มีน้ำใจให้อยู่งวดนี้อยากให้เขาอีก เพราะว่าพ่อบอกว่าพ่อว่าสำบาย
อ่า อ่า
เธอ FC เพิ่นเขามาเบิงเธอเพิ่นโชคดี
งาน
เนาะพ่อเนาะ
งานจ้า
พ่อบ่ค่อยสบาย
โอ้
อันได้เป็นบ่
บ่ฝันเลยยังว่า
ครับ
วันนี้บ่ฝัน
บ่ ฮะ
หวยซอง
ว่าได้ซื้อได้ว่างานนี่
อืมพ่อก็บ่ได้ซื้อเลยบ่ได้ฝันบ่ได้ซื้อเลย
บ่ เออ
อ๋อ อันนี้พ่อสิเปิดหวยซองเนาะค่ะพ่อ
เออเปิดช่วย
ซอง
หามารุ่น
ซ่อง
นี่ได้มาจังใดนี่พ่อ
อืม
เป็นซองรับเฉพาะ
รับเฉพาะค่ะ
อืม
บอกที่มาบ่ได้
บอกว่าได้
แม่น
คันมักก็ซื้อรถแม่นบ่พ่อ
เออกันมากะซื้อบ่มากะแล้วไป
มาก่อนกันเนาะรุ่นกันเนาะฉันเนาะอันถือ
อ๋อ
อืมอ้าว
เนาะถ้าแม่นคนมีแบบทุนแน่ถือคักเนาะ
อ่า
ตัวใดเนี่ยพ่อ
เดี๋ยวขออ่านสักกันใจเย็น
อ่านี่เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
อืมแปดศูนย์
ก็แปดศูนย์
มี
เออ
ครับ
ซ้ำนี่
ไม่ซ้ำนี่
อืม
บ่หลาย
อืม
ค่ะเจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสาม
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มาพ่อก็อัน
โชว์พอโชว์ให้นะ
ยกขึ้นให้เบิ้งนะจ๊ะ
อืม
โอ้นี่เนาะค่ะ
นี่นะ
รับเฉพาะนะคะ รับเฉพาะ
อืม
ซองรับเฉพาะของพ่อกังวาลเพชรเป็นบาค่ะเจตัง
รองรับ
แม่นจ้ะ
อืม
มากัดลงทุนน้ำพ่อ
งวดที่แล้วก็บ่ได้มาหาเนาะก็
ทำบ่มากกับพานแมันบ่ค่ะพ่อ
งานอืม
กลางวานเพชร
หาหาฝันถือกันกับที่เมือง
ครับ
หาดวงดีหามัน เออ
เพิ่นก็มาให้หลายตัวเนาะครับเนาะ
งานงาน
เจ็ดหกสามแปดเก้าหกสองตัวนี่แปดศูนย์
อ่า แปดศูนย์อืม
เลขซ่องพอแตะกอนมันเข่าบนหรือเข่าหลังครับพ่อ
อ่ามันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างน่ะว่ามันจะออกไปออกไปชั่วโมงนี่
เนาะครับเนาะ
ปกติมันเข่าเลยเนาะพอเนาะ
แม่นอืมเข้าเนาะอ่าบ่มาดอกบ่
เจ็ดหกสามแปดเก้าหกและแปดศูนย์พี่น้องตรงใจเลขของผู้ใดบอนะคะ
เดี๋ยว แม่นอืม อืม
หวยซอง รับเฉพาะของคุณพ่อกังวาลเพชรงวดที่แล้วบ่ได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
FC ก็ว่าคือบ่ไปเอากะที่พ่อว่าเลขบ่ถือแล้วก็เลยว่าอยากให้พักเนาะแอดก็เลยพักคือกัน
แม่น
เขาบ่บันนี้ค่ะพ่องวดก่อน
บ่บ่ได้มา
บ่ได้มา
พ่อ
เพิ่นว่าให้พัก
อ๋อพ่อก็บ่ได้เอามาเปิดบ่
บ่
อืมกันว่าพักคือพ่อก็บ่เอามาเปิดเลย ก็เลยบ่รู้ว่ามันเข้าหรือบ่เข้า
แม่น
เพราะว่ามันบ่เข้างวดนั้นแล้วพ่อก็เลยว่าพักก่อนเนาะแม่นแม่นบ่จ้า
อืม แม่น อืม
เอางวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
แม่ หามันหามันเข้าเนาะว่าเข้าก็เฮ็ดจั่งใดแล้ว
ค่ะ เพราะว่าพ่อก็พักมาแล้วเนาะจ้า
แม่นอืม
เข้ามา3งวดติดแม่นบ่พ่อ
แม่น
ตั้งแต่ตอนเอามาเปิดตอนนั้น
อาๆตอนที่แรกๆน่ะ3งวดแรกนี่
ติดเลย
ติดเบิด
แมนความพอเด้
แต่ว่างวดสี่งวดหามานี่ขาดเทอละแต้มหรือขึ้นเทอละแต้มอยู่นี่นะมันสูสีอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันน่ะบ่เข้าจะ
อ๋อ
พวกเขาตรงบ่ครับ
เจ็บๆคือ เออว่าเขาเก็บคืองวด
อ๋อ
หนึ่งงวดสองงวดสาม
เขาจะเพิ่มแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งสิบ่พ่อ
แต่ว่าเลขเพิ่นก็บ่ได้ให้มาหลายตัวเนาะค่ะ
เออ ว่าบ่ได้หาหลายดอก
ก็สามตัวเพิ่นให้มาสองหางแล้วก็สองตัวหางหนึ่งเท่านั้นเนาะพ่อ
อ่า เท่านั้นล่ะอืม
อย่า
ก็ให้ FC เพิ่นไปตัดเอาในสามตัวนั้นนำเนาะ
แม่นอืม
จะบ่เปลืองเงินเนาะ
แต่พ่อก็บอกว่าพ่อบ่ทันฝัน
บ่บ่ได้ฝันเลย
แต่มันมีงวดงวดใดมีฝันมาใส่กันมาตรงกันแห่งมั่นใจคักมันว่าพ่อ
เออนั่นล่ะเฮาเออเฮาก็ได้มั่นใจ
เราเคยฝันแม่นอยู่เด้
ก็อันเฮาบ่ฝันนั่นนะ
ค่ะ
ที่ก็
คันมีฝันมามา
นั่นเออเออ
เข้ากันมันก็แฮ่งเพิ่มความมั่นใจให้เนาะพ่อเนาะ
แม่นนั่นล่ะแม่นล่ะ
พ่อปกติงวดนี้อั่นพ่อมักตัวใดเป็นพิเศษมาจ้ะ
อืม เอ่อ
ก่อนที่จะได้เลขซองไหม
มันมัน มันก็สิมีหกล่ะ
งวดนี้บ่
งวดนี้คิดว่าหกสิมา
ก่อนที่จะได้ซองนี่มักเลขหกก่อน
เออมันคือ
อืมพ่อมักเลขหกนะคะ ก่อนที่สิมีเลขซอง
อืม
บันนี้เลขที่อยู่ในซองนี้พอมักชุดใดจ้ะ
อืมมักหกสามอืม
พ่อมาหกสาม
หกสาม
มักหกสาม
ตัดเป็นสองตัวบ่
เพราะ
อ่าตัดสองตัวเลยสามตัวมันบ่ค่อยถือ
อืม
อ๋อ
มันก็ถือแค่สองตัว
ส่วนมากค่ะมันเข้ามันก็จะเข้าสองโตวแม่นบ่คะพ่อ
แม่นเนี่ยเขาสองตัว
อ๋อ
อ๋อ
กาสรุปว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดหกสามเฮากะเอาพออันหันให้
อ่า
FC เบิ่งจักหน่อยนะจ๊ะ
ก็
เอาลงตามก็ได้ว่าเป็นหยัง
ก็ตัดเป็นนั่น
เออ
หกสาม
จ้ะ
เออ
หกสามสามหกเนาะ
สองตัวก็เป็นเก้าหกจั่งซี้แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นอืม
แต่ว่าก็จับให้มันครบเลยเนาะเจ็ดหก
อ่านั่นนะ
เจ็ดสามบางคนก็สิว่ามันออกไปแล้ว อาจสิอาจสิเอาตัดออกเนาะ
มาเอา เอา
เออ
หลายๆคนก็สิคิดจั่งซั้นนี่เนาะพ่อเนาะบ่แน่เดะมันอาจสิมาสามเจ็ดบัดนี้
แม่น
ก็บ่แน่
เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ
แม่น
ก็เป็นไปได้
อืม
ที่พ่อมักพิเศษก็คือหกสาม
น่ะ
อืมผู้เฒ่ากินเขาวบ่แซ่บเพิ่นก็บ่อยากเปิดกระดอดอกคันเปิดแล้วมีโซกก็สิเปิดให้อยู่ดอกคือว่าจังใดอีพ่อ
เออ เปิดให้ตัวกันที่มีโชคมีชัยดีก็ดีเนาะให้
จะลองเบิ่งงวดนี้
ให้ร่ำให้รวยล่ะว่าปู่ใด
จ้าพ่อ
อันนั้นก็ดีเออคันจะฝันความฝันเฮาก็เข้าในเลข อันนี้ก็คือคือที่หนักๆไปจักหน่อยมันก็สิ
อ๋อ
มั่นใจเลยบ่ครับ
อ่า
จ้า
มันใจเลขของเฮานำมันนะว่าหยังดอก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเฮายังบ่ทันได้ฝัน
อ่าบ่ทันฝัน
เดี๋ยวก่อนเลขออกใกล้ๆมือเทื่อลูกมากกะจังสิมาถามเบิ่งใหม่เนาะพ่อเนาะ
เออแม่น
นะคะ
อ่า
รอรอรอนะคะท่านผู้ชมค่ะ ในงวดวันที่
อายำตัวเลขกันนะพ่อเจ็ดหกสามมาพ่อ
หนึ่ง
เจ็ดหกสามแปดเก้าหก
เมษาสองห้าหกหกนะคะ
แปดศูนย์อืม
แปดเก้าหกแปดศูนย์สองตัว
อ่า
รวย อ๋อ มีรวยแถมด้วยรวยนะครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณพ่อกลางบ้านเพชรนะจ๊ะที่นำตัวเลขมาแบ่งปัน FC ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้าพ่อ
ครับ
จ้า
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะ แอดใช้จริงนะคะ แอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะ แล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ